เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมพลพันทิพย์การาดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมจะขอพูดถึงระบบเทคโนโลยีช่วยนะครับในรถยนต์ครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยจริงๆเขาเอาไว้ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่นะครับ นั่นก็คือระบบ Cruise Control ครับ ที่จะทำให้เราแบบไม่ต้องมาแตะคันเร่ง กดคันเร่งค้างไว้ตลอดเวลา ยามที่เราต้องเดินทางไกลครับทำให้ลดอาการเมื่อยล้าได้เป็นอย่างดี แต่วันนี้ผมอยากจะมาไขข้อสงสัยกันนิดนึงครับ เพราะว่าเคยมีคนถามมาเหมือนกันครับว่าระบบ Cruise Control เนี่ย มันช่วยให้เราประหยัดน้ำมันขึ้นไหมครับ แตกต่างจากการ ขับขี่ด้วยใช้เท้ากดคันเร่งปกติหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อข้องใจกันครับ ในส่วนเรื่องของการขับรถให้ประหยัดน้ำมันเนี่ยครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองอ่ะมันขึ้นกับหลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของผู้ขับขี่เองครับ หรือว่าสภาพ condition ถนน ถ้าเกิดเจอทางที่แบบเป็นเขาอะไรเงี้ยมันก็คงขับประหยัดไม่ได้ เพราะเราต้องใช้รอบเครื่องในการไต่ขึ้นเขาอะไรต่างๆ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ ขนสัมภาระกันไปเยอะหนักรถ หรือว่าเดินทางกันเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะเนี่ยครับทำให้น้ำหนักโหลดเนี่ยมันเยอะขึ้นมันก็กินกำลังเครื่องมากอีกนะครับรวมไปถึงลมยางอะไรต่างๆ นานา แต่วันนี้ที่เราจะมาโฟกัสกันก็คือเฉพาะของตัวระบบ Cruise Control ซึ่งระบบนี้ครับ มันจะช่วยเกี่ยวกับอะไรก็คือเรื่องของพฤติกรรมการขับเรานั่นเองครับ ให้มันแบบ นิ่งนะครับ คงรักษาความเร็วเอาไว้ตลอด แต่ว่าการที่เราขับด้วยความเร็วคงที่เอาไว้ตลอดเนี่ย มันประหยัดน้ำมันอย่างนั้นจริงๆหรือ คืออันนี้ผมต้องอธิบายก่อนว่า จริงๆอ่ะเรื่องความเร็วอะครับ มันไม่ได้จำเป็นว่าคุณต้องขับความเร็วเท่านี้ คุณถึงจะประหยัดน้ำมันที่สุด มันขึ้นอยู่กับรถแต่ละคันด้วยครับ คือรอบเครื่องเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญครับ คือหลายคนก็ถึงบอกเวลาขับเนี่ยครับอย่าพยายามกดเร่งแซงอะไรบ่อยๆครับ ต่อให้คุณขับความเร็ว 60 แต่คุณใช้รอบเครื่องสูงที่เกียร์ 3 อะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นก็กินน้ำมันแน่นอนครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการขับด้วย ความเร็ว 60 ที่เกียร์ 5 หรือเกียร์ 6 ครับ เพราะอันนั้นรอบเครื่องมันจะต่ำลงมากๆ ก็จะช่วย save น้ำมัน เพราะฉะนั้นเรากลับมาพูดถึงในเรื่องของระบบ Cruise Control ว่าถ้าเกิดเรา fix ไว้ที่ความเร็วสมมติสัก 100 อย่างเงี้ยครับ มันจะประหยัดน้ำมันจริง ๆ หรือเปล่าเมื่อเปรียบเทียบกับ การใช้เท้าเติมคันเร่ง ผมจะขอยกตัวอย่างตอนนี้ที่ใช้ระบบ Cruise Control อยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า ผมล็อกความเร็วไว้ที่ประมาณ 110 นะครับ แล้วรอบเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะใช้อยู่ในช่วง 2,000 รอบต่อนาทีครับผม ซึ่งถ้าเกิดใช้ในทางยาวๆที่เป็นทางราบนะครับ เน้นย้ำว่าทางราบ ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้หากเพื่อนๆ เป็นคนที่แบบเท้าหนักหรืออะไรเดินคันเร่งไม่เนียนนะครับ ตรงเนี้ยระบบ Cruise Control มันก็จะสามารถ ช่วยได้อยู่ครับผม แต่ว่า ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิดเราขับในทางที่มันไม่ใช่ทางราบอะครับ มีทางเนินขึ้นลงนะครับ ทางชันอะไรต่างๆ เนี่ยครับ มันก็อาจจะไม่ได้ประหยัดเสมอไปนะครับนี่ฮะ จังหวะนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือรอบเครื่องอ่ะมันสวิงขึ้นไปครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อกี้ครับมันเป็นทางชันนะครับ ทางมันขึ้นเนินนิดนึงครับ แล้ว ตัวรถเนี่ยครับ ระบบ ECU เขาเนี่ยครับเขาคำนวณว่าจะต้องรักษาในเรื่องของความเร็ว เพราะว่า Cruise Control เนี่ยคือการ รักษาระดับความเร็วครับ ไม่ใช่การรักษาในส่วนของระดับรอบเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ คือ มันขึ้นเนินทางชัน เพราะฉะนั้นจะรักษาความเร็วให้ได้เท่าเดิม จะต้องใช้กำลังรอบเครื่องที่สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยครับรอบมันก็จะสวิงขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิด เราขับด้วยตัวเราเองอะครับ แล้วเราเดินคันเร่งที่ค่อนข้างเนียนนะครับ ผมบอกเลยว่าเราอาจจะค่อยๆไล่ความเร็วไปก็ได้ครับ คือขึ้นเนินเนี่ย เรารักษาความเร็วรอบที่ 2,000 อ่ะฮะ เสร็จคราวเนี้ย พอขึ้นเนินแน่นอนครับว่า ถ้าเรารักษาความเร็วรอบไว้เท่านี้ความเร็วจริงทาง มาตรวัดทางด้านขวามันก็จะตกลงนิดนึง แต่พอเราพ้นช่วงเนินตรงนั้นไปแล้วครับ แล้วเราค่อยๆ เติมคันเร่งขึ้นไปทีละนิดตรงนี้เนี่ยครับ ผมมองว่ามันจะสามารถรักษาในเรื่องของ ความเร็วรอบเครื่องได้ อย่างเนี้ยฮะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ มันจะสวิงขึ้นไปเกิน 2,000 รอบอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ทางข้างหน้าของผมเนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะแบบมีทางเนินขึ้นมาเนี่ยครับ นะฮะเดี๋ยวลองดูจังหวะนี้ครับ เห็นไหมฮะ สวิงขึ้นมาประมาณ 2,400 รอบต่อนาทีประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิด หลายคนครับใช้ระบบ Cruise Control นี้ กับเส้นทางที่เป็นแบบทางขึ้นเขาลงเขา หรือมีเนินลักษณะเนี้ยเยอะๆนะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ถ้าเกิดใครเท้าเนียนๆ ผมแนะนำว่า เดินคันเร่งด้วยเท้าครับ น่าจะดีกว่าขับได้ประหยัดกว่านั่นเองครับ แล้วถ้าเรา จะต้องออกจากระบบ Cruise Control อย่างเช่นการ เบรกลงไปนะครับ หรือกด cancel เดี๋ยวผม test ให้ดูนะฮะนี่เดี๋ยวเราเบรกลงไปนะ ปึ๊บเสร็จแล้วพอเรากด Resource เพื่อให้ กลับไปที่ความเร็วเท่าเดิมนะครับ เนี่ยจะเห็นว่า มันจะเร่งไปครับ แล้วก็กินรอบเครื่องที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ เพื่อกลับไปให้ได้ที่ความเร็วเดิม ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมเลยมองว่า ถ้าเป็นลักษณะนี้ครับเร่งขนาดนี้ครับแล้วก็ใช้รอบเครื่องที่ค่อนข้างสูงเนี่ย บ่อยครั้ง ระบบ Cruise Control เนี่ยก็ไม่น่าจะประหยัดกว่าการที่เดินคันเร่งเนียนๆเองอย่างแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับรถแต่ละรุ่นด้วยครับคือบางรุ่นเนี่ยอาจจะค่อยๆแบบ ไต่ความเร็วขึ้นไปช้ากว่านี้หรือบางรุ่นแบบเร่งทีเดียวปู๊ดแบบให้ไปถึงที่ ความเร็วที่หมายให้เร็วที่สุดเลยโดยไม่สนใจรอบเครื่อง ก็มีเหมือนกันครับผม โอเคครับจบลงไปแล้วกับสาระเรื่องของระบบ Cruise Control ในวันนี้ครับวันนี้ผมพลพันทิพย์การาดครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปก่อนนะครับยังไงผมก็ขอฝากเพื่อนๆครับช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ๆครับถ้ามีการเปิดตัวรถหรืออัปเดตข้อมูลอะไรต่างๆหรือว่าผมได้รับรถทดสอบอะไรมาทำรีวิวนะครับก็จะได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ